สวัสดีครับวันนี้เราก็อยู่กันที่จังหวัดเชียงรายนะครับอยู่ที่ดอยช้างนะครับจะบอกไม่ได้เลยว่าถ้ามาดอยช้างเนี่ยต้องนึกถึงร้านที่มีชื่อเสียงร้านหนึ่งเนาะชื่อว่าร้าน You and Me นะครับวันนี้เป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับสวัสดีคุณยูนะครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
กับคุณดาวนะครับที่เสียสละเวลามานะครับได้มาสัมภาษณ์ผู้บริหารนะก็คืออยากจะแนะนำมากนะครับเป็นร้านที่มีชื่อเสียงในในบนดอยช้างนะครับเผื่อมีท่านไหนสนใจนะครับเดี๋ยวขอรู้จักกับ You and Me นิดนึงนะครับว่าทำอะไรบ้างยังไงบ้างที่มาที่ไปเป็นยังไงเนาะก็เดี๋ยวผมขออนุญาตสอบถามทางคุณดาวแล้วกันนะครับว่าที่มาที่ไปของ You and Me เป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะคือของเราอ่าปีนี้นะคะเป็นปีที่สามแล้วค่ะก็คือจุดเริ่มต้นก็คือว่าเออเราอยากมีร้านอาหารดีๆบนดอยช้างให้กับเออนักท่องเที่ยวหรือว่าคนที่แบบมีโอกาสได้มาสัมผัสบนดอยช้าง
ครับ ครับ ครับ
แล้วอยากให้มีแบบอาหารที่หลากหลายซึ่งของเราอาหารของเราอะค่ะก็คือจะมีทั้งอาหารชนเผ่าซึ่งเป็นอาหารที่แบบหาหาทานที่อื่นไม่ค่อยได้ก็คือต้องมาแบบบนดอยเท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็คือด้วยความที่เราเองก็เป็นชนเผ่าอาข่าเหมือนกันเราก็เลยอยากนำเสนอแล้วก็อยากให้ทุกคนได้มาสัมผัสรสชาติอาหารแท้ๆแบบแบบคนอาข่าอย่างเงี้ยค่ะอ่านอกจากอาหารชนเผ่าอะค่ะของเราจะมีเป็นอาหารสไตล์อิตาเลียนด้วย
ครับ อ๋อ ครับ ครับอ๋อ ครับ ครับ ครับ
ก็คือเราทำพิซซ่าทำเอ่อทำสเต็กทำสลัดเงี้ยสลัดเราก็ปลูกเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้ออร์แกนิกเลย
ค่อนข้างจะเน้นพืชผักที่มาจากบนดอยช้างแล้วก็เป็นออร์แกนิกก่อนที่เราจะมาอยู่ที่จะมาเปิดที่
ครับ
ยู แอนด์ มี ที่ดอยช้างอะค่ะเราเคยทำร้านอาหารร้านกาแฟ
ครับ
เกี่ยวกับเบเกอรี่อย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
มาแล้วประมาณยี่สิบปีค่ะก็คืออยู่ที่ข้างล่างกาแฟดอยช้างแม่สวยนะคะ
ครับ อ๋อครับ
ก็คืออยู่ตรงนั้นมาปีนี้เป็นปีที่ยี่สิบแล้วค่ะ
โอ้ปียี่สิบนะ
ซึ่ง ใช่ค่ะก็คืออยู่ในแวดวงของการทำเบเกอรี่ทำอาหารเอง
อาหารกาแฟ
อะไรอย่างนี้ใช่กาแฟอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าหลังจากนั้นก็คือเราก็ต่อยอดไปที่ที่พักด้วยก็คือเราก็ทำที่พักได้ประมาณสักสองปีแล้วค่ะ
อะไรเงี้ยใช่ไหม โอ้ ครับ สองปีสองปีเนาะที่พักครับ
ก็ก็คือทำที่พักด้วยแล้วก็ในส่วนของที่พักก็อย่างที่บอกก็คือด้วยลูกค้าของเราอะค่ะเรียกหาหรือว่าสอบถามเข้ามาตลอดว่าแบบนอกจากมีร้านอาหารแล้วมีที่พักไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยคิดว่าเออเราก็อยากอยากมีแบบเออที่พักให้กับลูกค้าของเราที่แบบมาทานอาหารมาอยู่ในบรรยากาศที่นี่แล้วลูกค้ารู้สึกว่าไม่อยากกลับเอออยากอยากอยู่ต่อสักหนึ่งวันสองวันมีที่ให้ให้พักให้อยู่ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เราขยายมา
ครับ ครับ อ๋อ ครับ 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 อ๋อ ครับ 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 มานอกนอกนอกจากมาที่นี่แล้วเนี่ยยังมีของฝากอีกด้วยเนาะซื้อกาแฟกลับบ้านได้ด้วยนะครับ
มีค่ะมีค่ะมีผลิตภัณฑ์มีอะไร
คือคือที่ผ่านมาเนี่ยเวลาเพื่อนๆมาจากกรุงเทพหรือว่ามาจากต่างจังหวัดนะนะครับ
ค่ะ
เวลาขึ้นดอยเขานึกถึงภาพความลำบากหรือว่า หรือว่าเขาอยากได้ประสบการณ์บนดอยจริงๆหรือว่ามีที่พักที่อาหารอร่อยที่พักสบาย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
บรรยากาศสวยก็แนะนำที่ ยู เอ็น มี ได้เลย
ได้ค่ะยินดีมากค่ะยินดีมากเลย
ยินดีครับยินดี
โอเคนะครับต่อไปครับผมผมอยากจะสอบสอบถามเรื่อง
ค่ะ
ยู เอ็น มี นิดนึงเมื่อกี้คุยแล้วแล้วอยากรู้จักเรื่องเรื่อง
อ๋อ
ยู เอ็น มี ที่มาที่ไปของคำว่า you and me เนี่ยครับเป็นเป็นยังไงบ้าง
อ่าคืออะไรอ่าพี่ยูให้พี่ยูเล่า
จริงๆโอเคนะ you and me ก็มาจากคำว่าคือจริงๆอะผมชื่อ you
ครับ
ผมเลยอยากใช้คำว่าคือจะใช้ you ตัวเดียวก็ไม่ไม่อยากใช้
ครับ
ก็เลยอยากใช้คำว่า you and me
ครับ
คือหมายถึงว่าคือเป็นทั้งลูกค้าสมมติในกรณีที่ผมเรียกลูกค้าคือคุณนั่นแหละแต่คือลูกค้าก็อยากเรียกผมว่า
ครับ
you
ครับ
ใช่ไหมต่างคนต่างเราให้เกียรติซึ่งกันและกันก็เลยให้มีคำว่า you and me ไม่ใช่เฉพาะลูกค้าอย่างเดียวนะครับ
ครับ
เกษตรกรก็เหมือนกัน
อ๋อ
เกษตรกรก็จะเป็น you and me ก็ได้ใช่ไหม
ครับ
คือเรา you and me นี่เป็นแค่ตรงกลางเพื่อที่ว่าจะเอาสินค้า
เป็นตัวสื่อ
ตัวเสริมก็ได้ตัวสื่อก็ได้คือสินค้าหรือว่ากาแฟเนี่ยเราได้จากเกษตรกรนะก็
ค่ะ
ครับ
คือเกษตรกรจะเป็น you นั่นแหละก็คือการสุดท้ายมันนี่คือผมก็จะเป็น
ครับ
me
ครับอ๋อ
ก็คือเป็นลักษณะแบบนี้มากกว่าทั้งเกษตรกรหรือทั้งลูกค้า
ครับ
หรือผมผมเองก็คือเป็น you ได้หมดหรือว่าจะเป็น
ครับ
me ก็ได้หมดก็เลยใช้คำว่า you and me ก็คือเหมือนกันถ้าไม่มีเขาก็ไม่มีเรา
โอ้ ครับ
ถ้าไม่มีเราก็ไม่มีเขา
อาศัยซึ่งกัน
อืม
อาศัยซึ่งกันและกันเราอยู่ร่วมกันก็เลยว่าคือต้องใช้ว่าคือสโลแกนเพราะมีคุณจึงมี
และกัน
อ๋อ
ฉันถ้าไม่มีคุณก็ไม่มีฉันเอาพูดตามตรงเมื่อกี้ผมคุยกับพี่บุ๋มนะคือว่าเมื่อก่อนนะ
ครับ
ผมทำงานอยู่ที่ดอยช้างดอยช้างคือบริษัทดอยช้างเนี่ยเป็นของครอบครัว
ครับ
เป็นของครอบครัวเลยแล้วจู่ๆก็คือผมอะมาทำอ่าส่วนตัวผมกับภรรยาเนี่ยมาทำมาตั้งมาตั้งเป็นบริษัท ยู แอนด์ มี นี่แหละ
ครับ
บริษัท ยู แอนด์ มี นี่คือจะมีสองบริษัทนะก็ ยู แอนด์ มี
ครับ
แล้วก็จะมี Import Export ด้วย
อ๋อ
เราจะส่งออกก็จะใช้ Import
ครับ
แต่ถ้าในไทยก็จะใช้ตัว ยู แอนด์ มี
ครับ
ก็ดั้งเดิมก็มาจากเริ่มต้นจากบริษัทดอยช้างนี่แหละแล้วก็มาขยายออกมาทำเองเป็นแบรนด์ของ
อืม ครับ
ยู แอนด์ มี
ครับอีกคำถามหนึ่งครับอยากจะชวนคุยว่าในฐานะผู้บริหารเนี่ยนะครับ
ครับ
อ่าเรามองเห็นอะไรเรื่องการลงทุนเรื่องของติดตั้งโซลาร์เซลล์ครับเรามองเห็นอะไรบ้าง
ในส่วนตัวผมนะครับมันเป็นพลังงานที่สะอาดด้วยเดี๋ยวนี้ผมว่าเป็นเทรนด์นะที่ทุกคนหันมาใส่ใจในเรื่องของพลังงานสะอาดจากธรรมชาติ
ครับ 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 ครับ
เพราะว่าอย่างนั้นคือพูดตามตัวก็คือง่ายๆก็คือลดต้นทุน
อืมโอเค
หมายถึงว่าคือช่วยประหยัดให้เรา
ครับ
จากปกติผมมาก็คือจากที่เราที่เราใช้อยู่ใช่ไหมจากค่าไฟเนี่ยโดยประมาณผมก็ใช้อยู่สองจุดนะพี่พี่ผมก็คือที่ข้างบนแล้วก็ข้างล่างตรงนี้ค่าไฟโดยเฉลี่ยเดือนหนึ่งประมาณห้าหมื่นบาท
ครับ
ห้าหมื่น
ใช่ไหมแม่
ครับ
บนดอยช้างอะค่ะ
ครับ
ไฟดับบ่อยมากซึ่งแบบว่าเออบางทีก็มีการแจ้งล่วงหน้าเพื่อจะปรับปรุงอ่าทางการไฟฟ้าเขาก็แจ้งมาแต่ว่าบางทีก็คือมีเหตุฉุกเฉิน
อ๋อ ครับ ครับ
บ่อยมากด้วยความที่อยู่บนดอยแล้วก็แบบฝนตกนิดนึงลงมานิดนึงมันก็แบบ
ครับ ก็
ดับแล้ว
ดับแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งตรงนี้มันก็แบบช่วยเราได้เยอะเพราะว่าเรามีลูกค้าที่พักด้วยแล้วก็
ครับ ครับ
บางทีแบบบางวันนี่ก็คือเราต้องแบบปิดร้านเลยอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าดับทีคือไม่ได้ดับแค่แบบชั่วโมงเดียวสองชั่วโมง
คือข้างบนนี่
บางทีบางทีดับเป็นแบบหนึ่งวันอย่างเงี้ยค่ะ
ทั้งวันเลย
หรือว่าหนึ่งวันหนึ่งคืนอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราเจอมา
ครับ
เยอะแล้วก็บ่อยมากๆเราก็เลยรู้สึกว่าเราต้องการอะไรที่มันแบบเอ่อโดยที่ไม่ได้มีผลกับการให้บริการของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ก็สุดท้ายนะครับอยากฝากภาพรวมบ้างครับว่าดอยช้างเป็นยังไงบ้างตอนนี้เออ
อ่า ได้ค่ะได้ค่ะ
นะครับ
เชิญเลย
คือดอยช้างอะค่ะจริงๆเอ่อ
ครับเออเสน่ห์เป็นยังไง
คิดว่าคนน่าจะรู้จักกันเยอะแล้วล่ะแต่ว่าคือจุดเด่นของดอยช้างอะค่ะรู้สึกว่าอากาศที่มันดีมากๆตลอดทั้งปีคนชอบคิดว่าแบบเออไปบนดอยได้แค่เฉพาะช่วง
เออครับ
high season
อ๋อ
แต่จริงๆแล้วคือสามารถเที่ยวได้ตลอดทั้งปีนะคะก็คือแบบหน้าฝนก็มันก็จะได้บรรยากาศอีกแบบหนึ่ง
ครับ ครับ
มีทั้งทะเลหมอกเดี๋ยวฝนมาก็คือตามมาด้วยแบบหมอกลอยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็อากาศก็สดชื่นมากๆถ้ามีโอกาสได้มาเที่ยวที่ดอยช้างก็อย่าลืมแวะมาที่ร้าน
โอ้ ใช่ใช่
You and Me ด้วยนะคะ
ยู เอ็นมีโอเคขอบคุณมากนะครับวัน
ค่ะขอบคุณ
ครับผม
นี้นะครับขอบคุณมากนะครับอ่าถ้ามาดอยช้างถ้าไม่มาแวะที่
มากค่ะขอบคุณค่ะ
ยู เอ็น มีจะพลาดมากนะครับอาหารอร่อยกาแฟดีมีคุณภาพนะครับอยากให้มาอ่าสัมผัสประสบการณ์เหมือนที่ผมมานั่งอยู่วันนี้นะครับบรรยากาศดีมากโอเคนะครับวันนี้ก็เดี๋ยวเรียนเชิญนะครับที่
ค่ะ
ยู เอ็น มีนะครับคาเฟ่เนาะ
ค่ะ
ครับผม
โอเคขอบคุณมากนะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะค่ะ